ครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับ ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องการเสริมดวงชะตาของอ่าคนที่เกิดปีนักษัตรทั้ง สิบสอง นักษัตรนะครับ ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราจะเสริมดวงเสริมบุญวาสนายังไงดีนะครับ เมื่อเมื่อจะมีคน ถามมาว่าอยากจะให้ช่วยมาบอกแนะนำด้วยอะไรเงี้ยแต่ก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ผมจะได้หาคลิปความรู้ดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คนที่เกิดปีนักษัตรทั้ง สิบสอง นักษัตรนะฮะผมจะเริ่มตั้งแต่คนที่เกิดปีชวดก่อนนะฮะคนที่เกิดปีชวดเนี่ยก็ขอให้นำ กล้วย และมะพร้าวนะครับเป็นน้ำมะพร้าวนะครับพร้อมกับเครื่องสังฆทานแล้วก็พระพุทธรูปปางสะดุ้งมารนะครับ ไปถวายสังฆทานแต่วิธีที่ไปถวาย ให้ทำอย่างนี้นะฮะคือให้ไปวัดแล้วไปถึงวัดแล้วอย่าเพิ่งไปถวายนะครับให้ไปจุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกก่อนเอาธูปไปด้วยจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งบอกว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันนี้จะมาถวายสังฆทานแล้วก็ขอให้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและเทวดาประจำปีเกิดข้าพเจ้าอะไรเงี้ย ให้มาร่วมอนุโมทนาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าจะถวายสังฆทานในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ขอพรด้วยอันนี้สมบูรณ์บุญนี้ก็ขอพรแล้วก็ขอไปแล้วเราก็เอาธูปสิบสองอ่าสิบหกดอกไปปักกลางแจ้งแล้วเราก็จุดอีกหนึ่งดอกบอกข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันนี้จะมาถวายสังฆทานขอที่ส่วนผลบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติและปัจจุบันชาติรวมถึงศัตรูหมู่มารทั้งหลายอะไรเงี้ยขอให้รับส่วนผลบุญแล้วก็ขอให้ ยกโทษอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอขมาลาโทษด้วยแล้วเราก็ปักหนึ่งดอกเสร็จแล้วเราก็นำ มีกล้วยกับมะพร้าวเนี่ยน้ำมะพร้าวนะฮะ แล้วเราก็เอาเครื่องสังฆทานหลักไปถวายสังฆทานปกติเลยทำปกติเลยเสร็จแล้วเราก็ เสร็จกรวดน้ำอะไรเรียบร้อยก็ก็ว่าไป แต่อันนึงก็คือ ทุกวันพระขอให้นำกล้วยหรือน้ำมะพร้าวหรือมะพร้าวเป็นลูกกระดับ ถวายขึ้นหิ้งขึ้นหิ้งพระหรืออ่าที่โต๊ะหมู่บูชาเป็นการเสริมดวงชะตาของเราและอันนึงที่เกี่ยวกับเรื่องเสริมการเงินของคนที่เกิดปีชวด ให้หากระเป๋าสตางค์หรือเคสโทรศัพท์ที่มีสีน้ำเงินสีฟ้าสีเทาสีขาวสีทองหรือสีเงิน สีอะไรก็ได้นะฮะ เอาไว้ใช้ติดตัว เป็นการเสริมการเงินการทองของเรา อันนี้คนที่เกิดปีชวดส่วนคนที่เกิดปีฉลู ให้นำอ่าอันนี้นะฮะคนที่เกิดปีฉลูให้นำลูกตาลผลลูกตาลหรือขนมตาลถ้าหาไม่ได้ก็หาขนมตาลก็ได้พร้อมกับเครื่องสังฆทานและพระพุทธรูปปางสะดุ้งมาร แล้วก็ให้นำเงินใส่ซองใส่ซองนะเอาปัจจัยใส่ซองแล้วเขียนหน้าซองว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้ ขอถวายปัจจัยนี้ เพื่อ บริจาคซื้ออิฐหินปูนทรายเป็นสังฆทานธรรมทานวิหารทาน เสร็จปุ๊บแล้วเราของพวกนี้ ไปที่วัด ก่อนที่จะไปถวายสังฆทานให้จุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกเอ่ยชื่อนามสกุลเราบอกว่าเราจะมาถวายสังฆทานขอให้เราเทพเทวดาทั้งหลายปกปักรักษาเราเทวดาที่ปกปักดวงชะตาเราอะไรเงี้ยมาอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเสร็จแล้วเราก็ขอพรแล้วก็ว่าไปแล้วก็ปักแล้วก็จุดดึงดอกบอกชื่อนามสกุลเราแล้วบอกให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมารับส่วนผลบุญแล้วให้อโหสิกรรมให้เราด้วยเราขอขมาลาโทษด้วยต้องเอ่ยว่าเราขอขมาลาโทษด้วยนะ เสร็จแล้ว เราก็นำอ่า ของพวกเนี้ยไปถวายสังฆทานปกติเลยแล้ว ถ้าทุกวันพระ ก็อาจจะเอาผลตาลหรือขนมตาลเนี่ยถวายขึ้นหิ้งพระเพื่อเสริมดวงชะตาก็ได้ส่วนกระเป๋าสตางค์ที่เกี่ยวกับเรื่องเสริมเงินการเงินการทองให้หากระเป๋าสตางค์ที่มีสีแดงชมพูหรือส้มหรือสีครีมหรือสีเหลืองมาใช้ติดตัวหรือใส่ติดกระเป๋า เพื่อเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับส่วนคนที่เกิดปีขาน ให้นำอ่าเป็นขนุนเนื้อขนุนนะฮะแล้วก็กล้วยแล้วก็ส้มแล้วก็เครื่องสังฆทานแล้วก็พระพุทธรูปปางสะดุ้งมาร ให้ไปถวายเป็นสังฆทานแต่ก่อนถวายเหมือนกันจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งบอกชื่อนามสกุลเรา ให้ว่าเราจะมาถวายสังฆทานแล้วขอให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรขอให้เทวดาทั้งหลายก่อนสิบหกดอกให้เทวดาทั้งหลายก่อนให้อนุโมทนาบุญแล้วก็ให้พรให้อะไรเราเสร็จแล้วเราก็ปักแล้วก็จุดหนึ่งดอกบอกชื่อนามสกุลเราบอกเจ้ากรรมนายเวรว่าเราจะถวายสังฆทานขอให้เจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนกุศลแล้วขอให้อโหสิกรรมให้เราด้วยเราขอขมาลาโทษด้วยแล้วเราก็นำของทั้งหลายทั้งหลายเนี่ยไปถวายเป็นสังฆทาน ส่วนวันพระถ้ามีโอกาสไม่ได้เป็นจำเป็นต้องบังคับว่าทุกวันพระนะครับถ้าวันพระมีโอกาสให้นำขนุนแล้วก็กล้วยแล้วก็ส้ม ถวายขึ้นหิ้งพระหรือหิ้งเทพอันนี้นะคนที่เกิดปีขาน ส่วนคนที่เกิดปีเถาะ ให้ทำอย่างนี้ ไปซื้อน้ำมะพร้าวเป็นแก้วก็ได้เป็นถุงก็ได้ แล้วก็ซื้อเป็นมะพร้าวเป็นลูกสองลูก แล้วก็เครื่องสังฆทานแล้วก็พระพุทธรูปปางสะดุ้งมาร ไปที่วัดแล้วจุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกเหมือนกันบอกชื่อนามสกุล บอกว่าเราเทพเทวดาหลายให้อนุโมทนาบุญนี้ด้วย เราจะถวายสังฆทานขอให้เทพเทวดาทั้งหลายมาร่วมรับบุญกุศลนี้อะไรก็ว่าไปขอพรอะไรเสร็จแล้วก็ปักแล้วจุดดอกหนึ่งบอกชื่อนามสกุลเราแล้วก็บอกให้เจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนกุศลแล้วขอให้อโหสิกรรมให้เราด้วยอะไรด้วยเสร็จแล้วเราก็ นำน้ำมะพร้าวนะแล้วก็เครื่องสังฆทานทั้งหลายแต่ลูกมะพร้าวยังไม่ได้ต้องไปถวายพระนะลูกมะพร้าวเก็บไว้ก่อน ให้นำเครื่องสังฆทานพร้อมน้ำมะพร้าวแล้วก็พระพุทธรูปปางสะดุ้งมารเข้าไปถวายพระสงฆ์ เสร็จอะไรเสร็จกรวดน้ำเสร็จเลยปุ๊บ เรียบร้อยเสร็จแล้วให้นำมะพร้าวสองลูกที่ซื้อมาใส่พานไว้ก็ได้ เข้าไปในโบสถ์ ไปนั่งหน้าพระประธานแล้วถือมะพร้าวสองลูกอธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอนำผลไม้ผลมะพร้าวมาถวายพระประธานด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ข้าพเจ้าขออะไรก็ขอพรอะไรก็ว่าไปแล้วนำผลไม้นำมะพร้าวสองผลเนี่ย ถวายพระประธานในโบสถ์ อันนี้ทำตอนไหนก็ได้แล้วแต่เดือนละครั้งก็ได้เสร็จแล้วเราก็ หลังจากนั้น ถ้าบ้านใครมีบูชาเสด็จพ่อรอห้าพ่อปิยะนะฮะรอห้าให้นำน้ำมะพร้าวขึ้นถวายพ่อปิยะ คนที่เกิดอ่าปีเถาะนะฮะนำน้ำมะพร้าวถวายพ่อปิยะวันอังคาร ทำครั้งหนึ่งก็ได้หรือทุกอังคารหรือเดือนละครั้งก็ได้แต่ขึ้นวันอังคารถวายน้ำมะพร้าวแก่พ่อปิยะเพื่อเสริมการเงินการทองส่วนกระเป๋าสตางค์ที่จะเสริมการเงินการทองให้หากระเป๋าสตางค์หรือเคสโทรศัพท์ที่มีสีเขียวฟ้าดำเทาหรือน้ำเงิน พกติดตัวสีใดสีหนึ่งก็ได้นะไม่จำเป็นต้องทุกสีส่วนคนที่เกิดปีมะโรง ให้ทำอย่างนี้ไปซื้อต้นไผ่กวนอิม หรือต้นไผ่เงิน พร้อมกับเครื่องสังฆทานแล้วก็พระพุทธรูปปางสะดุ้งมารไปถวายสังฆทานไปถึงวัดแล้วอย่าเพิ่งถวายเหมือนกันจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งบอกชื่อนามสกุลเรา แล้วก็บอกว่าเราจะนำต้นไผ่กวนอิมและต้นหรือไผ่เงินอะไรเงี้ยพร้อมกับเครื่องสังฆทานและพุทธรูปปางสะดุ้งมารนี้มาถวายเป็นสังฆทานขอเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกุศลนี้และบุญกุศลนี้โดยทั่วหน้ากันแล้วเราก็ขอพรด้วยบุญด้วยอานิสงส์นี้ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยมีเงินมีทองอะไรก็ว่าไปแล้วเราก็ปักแล้วเราก็จุดหนึ่งดอกบอกเจ้ากรรมนายเวรว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้จะมาถวายต้นไผ่นี้ต้นอะไรก็ว่าไปแล้วเราก็จะถวายสังฆทานนี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนผลบุญและขอให้อโหสิกรรมให้เราด้วยเราขอขมาลาโทษในสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดไปหรือตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเราขอขมาลาโทษด้วยแล้วปักธูปเสร็จแล้วก็ของทุกเนี้ยไปถวายเป็นสังฆทานพอไปถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำต้นไผ่ไปเป็นกระถางเนี่ยไปตั้งไว้ข้างๆในตรงไหนก็ได้ตรงที่เราคิดว่าสามารถจะให้คนได้เห็นได้เอาไว้กรวดน้ำสมมติหน้าหน้าโบสถ์หน้าศาลาเขามีที่ที่สามารถจะให้คนก็กรวดน้ำได้ <coughs> แล้วก็เอาต้นไผ่นั้นอ่ะไปตั้งแล้วคนที่เขาออกจากทำสังฆทานแล้วก็เอาน้ำมากรวดตรงนั้นก็ได้ หลังจากนั้นก็คืออาจจะหาต้นไผ่กวนอิมเล็กๆใส่ใจกันถวายขึ้น หิ้งพระหรือโต๊ะหมู่ก็ได้ถามว่าขึ้นวันไหนจะขึ้นวันพระก็ได้หรือจะขึ้นวันเกิดของเราก็ได้เราเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็ขึ้นวันนั้นก็ได้แล้วอันหนึ่งก็คือปีนี้อยากจะให้ไปไหว้ ขอพรพระนารายณ์พระพรหมหรือเทพพญานาคทั้งหลายให้คนปีมะโรงไปขอโชคลาภส่วนกระเป๋าสตางค์ที่จะเสริมดวงคนปีมะโรงคืออ่าสีแดงสีชมพูสีส้มสีขาวหรือสีเหลืองส่วนคนที่เกิดปีมะเสง ขอให้อ่าไปซื้อ ต้นโพเงินโพทองที่ร้านสังฆภัณฑ์มี ต้นโพเงินโพทองนะแล้วก็เครื่องสังฆทานแล้วก็พระพุทธรูปปางสะดุ้งมาร ซื้อเสร็จแล้วให้ นำไปถวายเป็นสังฆทานแต่ก่อนถวายเหมือนกันจุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกบอกชื่อนามสกุลเราเสร็จแล้วก็บอกว่าขอให้เทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาเรามาร่วมรับส่วนกุศลผลบุญในครั้งนี้โดยทั่วหน้าแล้วก็ให้พรเราแล้วก็จุดดอกหนึ่งบอกชื่อนามสกุลเราขอให้เจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนกุศลและอโหสิกรรมให้เราด้วย หลังจากจุดแล้วค่อยเอาของทั้งหลายเนี่ยไม่เป็นจะเป็นโพเงินโพทอง แล้วก็เครื่องสังฆทานและพระพุทธรูปปางสุมาเข้าไปถวายปกติเลย ส่วนจะเสริมดวงเกี่ยวกับตัวเราก็คือให้นำต้นโพเงินโพทอง ที่เราไปซื้ออีกก็ได้นะ ไปถวาย พระในบ้าน หรือถวายพระพุทธรูปหรือว่าหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่ในบ้านให้ขึ้นตรงกับวันเกิดของเราสมมติเราเกิดวันพฤหัสเราก็นำขึ้นวันพฤหัสโดยสวดตามกำลังวันคาถาของวันพฤหัสเราวันเกิดเราแล้วก็สวดตามกำลังวัน เกิดวันจันทร์เราก็ขึ้นวันจันทร์สวดคาถาวันจันทร์ตามกำลังวันจันทร์ ทำอย่างนี้ มันจะเสริมดวงส่วนกระเป๋าสตางค์ที่จะเสริมเรื่องการเงินคนที่เกิดปีมะเสงก็คือให้เอาสีแดงสีชมพูสีส้มหรือสีเขียวหรือเป็นเคสก็ได้หรือเป็นกระเป๋าอะไรเล็กๆก็ได้กระเป๋าหน้าบัตรได้ ให้ใส่ไว้ใน กระเป๋าเป็นการเสริมการเงินดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะเสง ก็อันนี้ตอนที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะมีตอนที่สอง ต่อไปในคลิปที่สองต่อไปนะครับก็คือจะมีคลิปอ่าปีตอนที่สองก็อ่าวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามเมตตาชมคลิปจนจบคลิปตอนนี้นะครับแล้วก็สนับสนุนรายการเหมือนเดิมครับเทียนหอมไขถั่วเหลืองชันเดลนะครับอันนี้ผมผลิตเองแล้วก็มีสเปรย์กำจัดกลิ่นอเนกประสงค์ฮะอันนี้แปดสิบเก้าบาทอันนี้สองร้อยแล้วก็มีแถมพญานาคนี่แหวนพญานาคนะครับหนึ่งวงด้วยนะครับมูลค่าเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมไม่ฟรีนะฮะเทียนหอม ก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เมตตาติดตามรับชมนะครับแล้วก็สนใจเทียนหอมทุกคนขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ